จะว่าไปตอนนี้เราเป็นเจ้ามดแดงงั้นเหรอ ไม่ใช่มดดำงั้นสินะ ต้องค่อยๆมาเก็บอาหารแบบนี้เรื่อยๆ เป็นเกมแนวกดๆที่แสนจะเพลิดเพลิน เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Little Ant Colony ดินแดนของเจ้ามดตัวน้อย นั่นเองนะครับ ถ้าดูจากภาพเราจะเห็นได้ว่าเกมนี้ก็จะคล้ายๆกับเกม Idle Ants ที่เราเพิ่งเล่นกันไปนะครับผม แต่ดูจากภาพของเกมนี้ค่อนข้างจะสมจริงสมจังกันเลยทีเดียว เดี๋ยวในวันนี้นะครับ เราจะมาดูกันว่าเจ้ามดของเราจะสามารถกินอะไรกันได้บ้างครับผม ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตินี่ในการทำคลิปต่อไปนะครับผม พร้อมที่จะดูหรือยังเอ่ย มาตอนนี้เราจะต้องสร้างเจ้ามดตัวแรกปือออกมาแล้ว โอ้โหดูสิงับงับโอ้ยมันกินหน้าของพิซซ่าไปก่อนเลย <laughs> พิซซ่าที่แสนจะกรอบบางแสนอร่อย มาตอนนี้อัปเกรดเรื่อยๆปื๊บเนี่ยผม ด้านบนก็จะเป็นการใช้ DNA นะครับ ในการทำให้เจ้ามดเติบโตขึ้น Fast Refill นี่คืออะไรเอ่ยปึ๊บโอ้โหคืออะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน มา แต่ว่าตอนนี้นี่ปึ๊บใช้ตรงนี้เป็นพลังงาน Increase Max Limit เพิ่มครับผมอาณาจักรของเจ้ามดต้องใช้อาหารในการอัปเกรด อ๋อ นี่ก็คือความไวในการหา DNA นะครับ ยิ่งเราอัพข้างล่าง เราก็จะได้อาหารได้อย่างว่องไวมากขึ้น ประมาณนั้นนะครับผม อัพไปเรื่อยๆ Ant Power สามารถแบกของได้อย่างมากมายมากขึ้น เอาละดูสิ ค่อยๆ เด็ดออกไปแบบว่าทีละชิ้นทีละชิ้น นี่ เพิ่มแบบว่า เยอะๆไปเลย โอ้โห เป็นไง ตอนนี้นะครับ เจ้ามดของเรามีความแข็งแกร่งที่มากขึ้นแล้ว บวก 40 อาหารงั้นเหรอ โอ้โห อ๋อ เป็นการคลิกเพื่อเพิ่มอาหารสำหรับการอัปเกรดได้ด้วย ยิ่งเรากดตรงนี้ เจ้ามดของเราก็จะมากขึ้น โอ้ย ตรงกลาง Food Upgrade อัปเกรดอาหาร เนี่ยผม เราจะต้องรีบอัปเกรดหลาย ๆ อย่าง เพื่อที่จะได้กินทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าครับผม ตอนนี้ Max Limit ครับผมเลเวล2มา New Level ปุ๊บ กดรับไปก่อน แล้วก็ตอนนี้เพิ่มการเจริญเติบโตของเจ้ามด เก็บอาหารเพิ่มด้วย ปั๊บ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 นี่แป๊บแป๊บ7,000 แล้วก็ฟ้าครับผม นี่เลยปึ๊บปึ๊บ จะได้ DNA ได้รวดเร็วมากขึ้นปึ๊บปึ๊บมาเก็บอาหารกันต่อ แล้วก็จะมาอัปเกรดอะไรกันดี โอ้โห รู้สึกว่า limit ตรงนี้ เราควรจะเพิ่มให้มันเยอะๆ ไม่งั้นนี่มันเต็มอย่างว่องไวปึ๊บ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 โอเคนะครับปั๊บนี่เลเวล3เรียบร้อย ลองดูโฆษณาหน่อยสิ มาแล้วมาแล้ว เราจะเห็นได้ว่าเจ้ามดค่อยๆขนอาหารนะครับ แต่ว่าไม่ได้เดินลงรู มีการโยนอาหารเข้าไปในรังครับผม โอ้โห น่ารักจริงๆ มาตอนนี้ปึ๊บปึ๊บ Grow Ant แล้วก็เก็บอาหารเพิ่มเติม เราจะต้องมาอัปเกรดพลังของเจ้ามด เดี๋ยวก่อน อัปเกรดอาหารดีกว่า นี่ครับผมทำให้การคลิกแต่ละครั้งได้อาหารได้แบบมากขึ้น เป็น 200 กว่าครับผมอ๋อแล้วก็อัพ power ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห เลเวล4แล้ว เมื่อไหร่เจ้าพิซซ่าชิ้นนี้จะหมดกันนะ เป็นเกมที่บอกเลยว่าใช้เวลากว่าอีกเกมหนึ่งนะ อันนั้นค่อนข้างจะละลายหายไปเรื่อยๆ แต่อันนี้ค่อยๆเด็ดออกมาทีละชิ้น ให้เห็นแบบเต็มตากันไปเลย ตอนนี้นะครับผมเพิ่มมดอีก มีมดทั้งหมดประมาณ 9 ตัวครับผมที่สามารถทำงานได้ จากนั้นก็ food upgrade ปึ๊บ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  ด้านล่างนะครับ จะมีเกี่ยวกับ Ant Colony แล้วก็ skin แผนที่อะไรต่างๆที่รอคอยการอัปเกรดของเรา มาตอนนี้เก็บอาหารได้แบบโคตรมหาศาลป๊าบป๊าบเดี๋ยวก่อน max limit นี่เพิ่มไปเยอะๆปึ๊บ เจ้ามด 10 ตัวกันแล้ว ยิ่งเราอัปเกรดนี่ครับผม เจ้ามดของเราก็จะเติบโตได้อย่างดีมากขึ้นนะผม มา อัตราการเติบโตของมด 33% นี่เลยโอ้ยของที่มันสามารถแบกได้นี่ ก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับตอนนี้ เรามาอัปเกรด food กันต่อปุ๊บปั๊บนี่กลายเป็นครั้งละ 900 กว่า แล้วก็ควรจะ fast refill ตรงนี้ปึ๊บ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  ป๊าบมาเลยเพื่อน fast refill นี่มันคืออะไรเอ่ย ไม่รู้เหมือนกันนะ อัพไปก่อนละกัน อ๋อ รู้แล้ว น่าจะเป็นเดี๋ยวผมแถบนี้ refill ได้อย่างว่องไวมากขึ้นป๊าบเฮ้ย ด้านขวามันคืออะไรเอ่ย ลองกดดูซิที่เป็นรูปเจ้ามด เดินไวขึ้นงั้นเหรอ ลองดูซิ โอ้โห โคตรจะไวครับผม แต่แบบว่า ได้เวลาแค่ประมาณ 20 วิ แย่จริงๆ เอาละตอนนี้เราจะเพิ่มเกรดไปเรื่อยๆนะครับผม มาปึ๊บอัตราการเติบโต มีมดทั้งหมด 12 ตัวกันแล้ว ตอนนี้ก็มาอัปเกรดพลังของเจ้ามดกันบ้างดีกว่าปั๊บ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  เป็นไงล่ะเพื่อนเลเวล 7 นี่จะเห็นได้ว่ามดค่อนข้างจะแบกได้แบบว่าว่องไวแล้วก็มีพลังที่มากขึ้นนะครับผมปึ๊บปึ๊บโอเคครับผม ตอนนี้ก็มาลองกดที่ตรงนี้ นี่คืออะไร มดเติบโตได้ 12 วิ ลองกดดูสิปึ๊บ ตอนนี้ก็อีกประมาณกี่วิก็ไม่รู้ กดอัปเกรดไปก่อนฟรีครับผมปั๊บปั๊บ นี่เลย เจ้ามดตัวใหม่กำลังจะกำเนิดขึ้นอ๋อ 25% มาปั๊บ 50% เราต้องให้แถบ DNA นะครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จะได้สามารถเพิ่มจำนวนมดได้แบบมากมายมากขึ้น แล้วก็ค่อยๆเก็บอาหารไปแบบนี้ ตอนนี้ปึ๊บปึ๊บ อัปเกรดตรงนี้เพื่อให้แถบ DNA เพิ่มอย่างว่องไว เนี่ยผม มา ตอนนี้ก็อุ้ยสงสัยต้องอัปเกรด limit ของเกรดเพิ่มขึ้นปั๊บ มา อัพตรงนี้กลายเป็น 13,000ครับผม ไม่ใช่ 42,000 เราควรจะมีการอัปเกรดที่แบบว่าให้มัน balance นะครับผมเราจะเห็นได้ว่าเจ้ามดแต่ละตัวจะมีการทำงานที่ว่องไวนะครับ บางตัวหยิบชิ้นเล็ก บางตัวหยิบชิ้นใหญ่ แล้วแต่พละกำลังของแต่ละตัว เอาละ food upgrade ปึ๊บปึ๊บมา จากนั้นก็ Ant Power โอเค นี่เลยปึ๊บเก็บอาหารได้ครั้งละเป็น 2,000 อ๋อยอดเยี่ยมจริงๆ ดูสิควรจะอัปเกรด power เพิ่ม โอเค โอ้โหอัพได้โคตรเยอะ มา โอ้โห แบกชิ้นได้แบบว่าโคตรใหญ่ครับผมตอนนี้ ใช้ได้ใช้ได้ เก็บอาหารได้ครั้งละ 2,400 จากนั้นตอนนี้ก็จะไปอัปเกรด gauge limit ตรงนี้ปึ๊บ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 แล้วก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์การเติบโตของเจ้ามด จะได้มีจำนวนมดที่มากขึ้น ตอนนี้ก็มีประมาณ 15 ตัว พิซซ่าชิ้นหนึ่งใช้เวลากินค่อนข้างจะนานนะครับผม ดูสมจริงขึ้นอีกนิดหนึ่ง เอาละอัปเกรด food ครับผมปึ๊บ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 โอ้โห ได้ครั้งละ 8,000 แล้วก็ปึ๊บเพิ่มจำนวนมดปั๊บปั๊บปั๊บอัปเกรดไปเรื่อยๆ หลายๆอย่าง เย่ลังเลเวล 10 กันแล้วเฮ้ยจ้ามา 75% ตอนนี้เก็บอาหารได้1,700,000ครับผม มาอัพ fast ตรงนี้ดีกว่า เพิ่มเกรดได้อย่างว่องไวปึ๊บนี่มด 16 ตัว พิซซ่าก็ตอนนี้เหลือแต่ขอบขอบนะครับ น่าจะกินอีกไม่นาน จะว่าไปตอนนี้เราเป็นเจ้ามดแดงงั้นเหรอ ไม่ใช่มดดำงั้นสินะ ต้องค่อยๆมาเก็บอาหารแบบนี้เรื่อยๆ เป็นเกมแนวกดๆที่แสนจะเพลิดเพลินอุ๊ยปรึ๊บตอนนี้อัปเกรด power ครับผม โอ้โห บางตัวแบกชิ้นโคตรใหญ่ครับผม ใช้ได้ใช้ได้ ยอดเยี่ยมจริงๆ นี่คืออะไรเอ่ยที่เป็นรูปชี้ผลไม้ตรงนี้ เก็บอาหารแบบ auto click 40 วิงั้นเหรอ ลองดูละกันปึ๊บ โอ้โห ดูสิ ตอนนี้เก็บอาหารแบบรวดเร็วครับผมงอสามารถช่วยกันกดได้แบบนี้ เฮ้ยอย่าพึ่งลืมไป เราต้องอัปเกรด จะมาอัปเกรดอะไรดีเอ่ยตอนนี้ food upgrade ปึ๊บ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 ทำให้สามารถเก็บอาหารได้อย่างว่องไว ต่อไปก็ fast ตรงนี้ แล้วก็ limit gauge ครับผม มาเก็บไปเรื่อยๆ โอ้โห Ant Power มันคลิกให้ประมาณ 40 วิ เราก็สามารถอัพทุกอย่างได้อย่างรัวๆไปเลย นี่หมดแล้วล่ะ ตอนนี้พิซซ่าก็เหลือแต่เศษๆครับผม เอาละนะ สิ่งที่ควรจะมาอัปเกรดตอนนี้ปึ๊บเพิ่มเปอร์เซ็นต์การเติบโตของเจ้ามด แล้วก็ Ant Power โอเค พลังเพิ่มขึ้นเยอะ เป็นไง บางตัวแบกแบบว่าโคตรจะเศษๆ <laughs> กินแรงเพื่อนจริงๆ แต่บางตัวก็พละกำลังใช้ได้นะครับผม มาเจ้ามดตอนนี้ทำงานอย่างว่องไวไปก่อนปึ๊บแทบจะไม่มีเวลาดูเจ้ามดเลย เพราะว่าต้องมาอัปเกรดสิ่งต่างๆ ให้มันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมหรือแล้วก็ต้องคอยมากดอาหารตรงนี้ด้วย เอาละตอนนี้ก็อัปเกรด fast refill ปึ๊บ เกจด้านบนก็จะเพิ่มอย่างว่องไวปึ๊บแล้วก็ limit gauge ครับผม พอเริ่มจะเล่นเป็นก็ไม่มีงงกันแล้วปึ๊บมาอัปเกรด limit ต่อไปก็อัปเกรด food power นี่คืออะไรเอ่ย fill DNA bar นะครับ ให้มันเต็มเลยล่ะ ไม่จำเป็น เดี๋ยวมันก็เต็มได้ รอแป๊บเดียวเอง พิซซ่าตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าใกล้จะหมดชิ้นกันแล้ว ใช้ได้นะครับ เจ้ามดเอ๋ยทำงานให้ไวกว่านี้ได้ไหมเอ่ย นี่เลยครับ มีมด 18 ตัวงอ รังของเราก็เป็นเลเวล 14 ค่อยๆพัฒนารังเจ้ามดแดงนะครับ คราวนี้อัพอะไรดีเอ่ย power จัดเต็มป่าเป็นไง โอ้โห ขอบที่กรอบกรอบบางๆนะครับกำลังจะหายไปแล้วมาปึ๊บ food upgrade ปึ๊บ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 โอเคครับผม ตอนนี้เก็บอาหารได้ครั้งละ 350,000ครับผม รอดูเจ้ามดทำงานไปเรื่อยๆนะ ปึ๊บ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 โอ้โหแทบจะไม่เหลือแล้ว ขาดติ่งอีกแค่นิดเดียวฟรึบโอเค เรื่อยๆเรื่อยๆมาสมมุติว่าหมดจากพิซซ่าชิ้นนี้ เราจะมาดูกันว่าเจ้ามดตัวนี้นี่จะไปกินอะไรอีกเอ่ย เอาละอัปเกรด food ครับผม อีกทีหนึ่งรังเลเวล 16 ปั๊บ อัปเกรดนี้เปอร์เซ็นต์ของเจ้ามด เริ่มจะเพิ่มจำนวนได้อย่างยากลำบากนะครับผม เอ้ย หมดแล้ว เย่หมดจนได้ โอ้โห ได้เพชร10คูณ4ไปเลย โอ้โห คราวนี้ก็เป็น <laughs> เฟรนช์ฟรายงั้นเหรอ ค่อยๆ ลอกเปลือกนอกออกนะครับตอนนี้ พวกมดตอนนี้ก็มีจำนวนทั้งหมด 19 ตัว อุ้ย ว่องไวเหมือนกันนะเนี่ย มีประมาณ 4 ชิ้นงั้นเหรอ ถ้าเป็นในเกมนี้เจ้ามดไม่น่าจะกินกระดาษไปหรอกนะ เท่าที่คิดจริงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ ปึ๊บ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 เอาละตอนนี้เราจะเก็บอาหารเพื่อนำไปนี่ครับผม อัปเกรดอัตราความเร็วของ DNA นะครับ นี่เลยปึ๊บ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 โอ้โห ยอดเยี่ยม ใช้อาหารค่อนข้างจะเยอะจำนวนแบบว่า 16 ล้าน 58 ล้านอะไรแบบนี้ พลังของเจ้ามดยิ่งเราอัปเกรดก็จะยิ่งแบกได้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะ อย่างเช่นแบบนี้ปราบเลเวล 17 แล้ว อย่าอัพต่อ โอ้โห1 จุดล้านต่อชิ้น นี่เลย ค่อยๆ ลอกออกมาเรื่อยๆ ปั๊บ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 มา แล้วก็อัปเกรด เดี๋ยวอีกหน่อยก็น่าจะมีการเปลี่ยน skin แล้วก็การอัปเกรดอัตราการเติบโตอะไรต่างๆนะครับ นี่เลย ดูโฆษณา อุ๊ย ได้ 137 อาหารเหรอ ไม่จำเป็น เก็บเองก็ได้แป๊บเดียว ตอนนี้เราจะอัปเกรด นี่เลยปุ๊บ การเก็บอาหารไปเรื่อยๆ เฟรนช์ฟรายได้ถูกลอกออกมาแบบว่าเรื่อยๆครับผม ตอนนี้กำลังแบ่งกำลังออกเป็น 4 ชิ้น น่าจะรวมกันกินชิ้นเดียวไปเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลา สงสัยกลัวจะไปชนกันเอง ก็เลยแบ่งงานกันแบบนี้นะครับผม เอาละอัปเกรดอะไรกันต่อดีปึ๊บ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 อัตราการฟื้นฟู อย่างที่บอกว่าเกมนี้นะครับ ค่อนข้างจะใช้เวลามากกว่าอีกเกมหนึ่ง เพราะว่ากว่าจะกินได้แต่ละอย่างดูนานกันเลยทีเดียวฟึบเราจะมาเฝ้ารอกันว่าเมื่อเฟรนช์ฟรายหมดปุ๊บห่อกระดาษเจ้าพวกมดจะกินหรือเปล่าเอ่ย ถ้ากินก็บอกเลยว่านานแน่นอนปึ๊บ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 ในตอนนี้นะครับ เราก็มีมดจำนวนทั้งหมด 20 ตัวแล้ว การเติบโตของรังจากเจ้ามดตัวเดียว ค่อนข้างทำได้ดีนะครับผม เฟรนช์ฟรายชิ้นแรกดูสิครับผมกำลังจะหมดแล้วแม่ใช้เวลานานจริงๆ ค่อยๆเด็ดทีละชิ้น เอาแล้วนะ ตอนนี้เราก็ให้มัน auto การคลิกๆไปก่อน เราก็จะมาอัปเกรดอะไรกันดีนะ นี่เลย fast refill ปึ๊บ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 โอ้โห อัพได้โคตรรัว นี่เลเวล 20 แล้ว แล้วก็ตรงนี้ปึ๊บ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 โอเค เฟรนช์ฟรายชิ้นแรกได้หมดลง ดูท่าทีของเจ้าพวกมด ไม่น่าจะกินกล่องกระดาษหรอกนะ มาปึ๊บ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 โอ้โหเก็บอาหารได้โคตรเยอะ โอเคครับผมก็สำหรับเกมนี้จะเป็นเกมแนวกดๆเพลินๆแบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่านะ ถ้าใครชอบแล้วก็อยากจะลองเล่นดูก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลย ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผม อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่อาตี๋ในการทำคลิปใหม่ๆนะครับผม ในตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ